ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง rollercoin ซีซันเก้านะครับผม โอเค มันก็เป็นเหมือนเดิมนะ อันนี้ เป็นพวกแจกของเวลาเราทำ quest ไอ้พวกนี้คือของฟรีนะ ที่เราจะได้ ถ้าไม่ใช่ของฟรีเราก็อด ถ้าอย่างเงี้ยคือเราต้องเติมเงิน พาร์ทอัปเดตอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ปกติมันจะเก้าสิบเก้านะ ถ้าจะซื้อแบบเสร็จเลยก็ประมาณ หกร้อยสามสิบเก้า ใครมาบิดมอไซค์แถวนี้วะเนี่ย ตอนกูกำลังอัดเสียง ชิบหายจริงๆ รถมึงนี่แรงจริงนะ โอเค เดี๋ยวเรามา อันนี้ก็จะเป็นคราฟ มันจะมีกิจกรรมพวกนี้มาให้เรื่อยๆ แล้วก็เครื่องขุดที่ลดราคา พอดีมีคนถามว่าถ้าจะลงทุนคุ้มไหม ผมว่าไม่คุ้มนะ อย่างเช่น อ่ะ เรามาดูเครื่องขุด อันนี้ อันนี้ดีกว่า ตอนนี้เครื่องขุดตัวสีแดงเนี่ย ยี่สิบห้า ดอล ซึ่งเมื่อก่อน หนึ่งร้อย ดอล ใครที่เล่นแรกๆอ่ะ หนึ่งร้อย ดอล แล้วมันทำให้กำลังขุดน้อยลงด้วยนะครับ สิ่งสำคัญถ้าเกิดคนที่เล่นใหม่เลยจริงๆอ่ะ อันดับแรกเลย มันจะมี quest กิจกรรมพวกเนี้ย ที่จะมาทุกอาทิตย์ ทุก สิบ วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วแต่มัน มันก็จะทำ quest เรื่อยๆ แล้วก็จะแจกเครื่องขุด วิธีการทำ quest ก็จะตามนี้เลยนะครับ หนึ่งเลเวลของเกมได้ ห้าร้อย เติมเงิน หนึ่งพัน อะไรก็ว่ากันไป ซื้อของใน market หรือว่าขายของอะไร หรือ craft มันก็จะคิดตามสัดส่วน ซึ่งแต่ละรอบจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าจะไปจุดสูงสุดน่ะยาก อย่างน้อยเราพยายามเก็บเครื่องขุดพวกเนี้ยให้ได้เยอะสุดเพื่อเพิ่มกำลัง พี เอช แล้วบางคนเขาบอกว่า เออ ทำไงให้ได้มีกำลัง พี เอช เยอะๆนะครับผม เปอร์เซ็นต์ตรงนี้สำคัญ สำคัญมาก ตอนนี้ผมมี สิบสามจุดเก้า พี เอช อ่ะ ทีนี้สำคัญยังไงเรามาดูกัน อันนี้คือการเล่นเกมต่อวัน คือถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมพวกนี้ ก็แนะนำว่าให้ทำ quest พวกนี้เล่นไปวันๆ เออ ลืมพูดอีกอย่างหนึ่งคือ ช่วงหลังอ่ะ เขามีกิจกรรมให้เช่าห้องนะครับ เราต้องเสียค่าเช่าห้องโดยการซื้อแบตเตอรี่ทุกวัน แบตเตอรี่ก็อยู่ในร้านค้านี้นะครับ ร้านค้านี้ คือถ้าเกิดเราเล่นอ่ะ แล้วเราได้เหรียญเกมสีเหลืองมาเนี่ย เราก็เอามาซื้อได้ตามจำนวนที่เขากำหนด หากใครที่ไม่มีเหรียญพวกนี้จะใช้ดอลลาร์ซื้อก็ได้นะครับ มันก็ตีเป็นเงินได้นะ ประมาณ ศูนย์จุดสามเก้าเก้า มันแล้วแต่ บางวันก็สี่กว่า บางวันก็สอง แต่เมื่อก่อนน่ะ มันเริ่มต้นถูกประมาณ ศูนย์จุดสอง แบตเตอรี่อ่ะ ผมก็ทำ quest ทำ quest ไป นี่ พวกแบตเตอรี่ต่างๆ มันสามารถขายได้ด้วย อยากให้ดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมมีแบตเตอรี่ประมาณ สิบห้า อัน ก็เท่ากับชาร์จ สิบห้า วัน แบตเตอรี่หนึ่งก้อนชาร์จได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าสมมติว่ามันเหลือ เจ็ด ชั่วโมง แล้วเรากดชาร์จ มันก็จะนับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งไม่คุ้มหรอก คุณต้องชาร์จแบบใกล้ๆหมดเวลานะ ประมาณ สิบห้า นาทีหรือหนึ่ง ถ้าเกิดไม่มีเวลาเฝ้าก็กดก่อน หนึ่ง ชั่วโมงก็ยัง ก็ยังได้ หรือปล่อยให้ขาดก็ยังไม่ได้ ถ้าขาดคือกำลังขุดมันจะลดลงนะครับผม มันจะลดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะสมมุติว่าผมขุดเหรียญแล้วเราคอยได้ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าแบตเตอรี่หมดเราผมก็จะเหลือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า อะไรประมาณเนี้ย มันจะลดลงไปเรื่อยๆจนหมด อันนี้จะให้สำหรับคนที่ต้องเข้ามาเล่นเกมทุกวัน เมื่อก่อนมันไม่ต้องชาร์จ มันชาร์จไฟฟรี แต่ตอนนี้เขาเริ่มมาเก็บค่าชาร์จไฟนะครับ เพราะว่าให้เกมมันหมุนเวียน อันนี้ก็คือกำลังขุด ถามว่าขุดคุ้มไหมแต่ละวัน โอเค เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อถึงตรงนี้ ก็คือตอนนี้มันมีกิจกรรมให้ตอบแบบสอบถามเอาเหรียญ ตอนนี้ก็ขุดได้ประมาณแค่นี้วันละ หนึ่งจุดเก้า บางวันก็ได้ หนึ่งจุดหก ขึ้นอยู่กับเกมเขาปรับปรับความสมดุล ตอนนี้ผมมาเน้นขุด Dogecoin ก็คือได้วันประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ประมาณบาทกว่าๆต่อวัน ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อน สิบ พี เอช น่ะ ขุดได้ถึงประมาณ สามสิบ ด็อกต่อวันเลยนะ ซึ่งกำลังขุดมันแตกต่างกันเยอะเลย และเกมมันอยู่มานานแล้ว เกมมันอยู่มาก่อนผมเล่นสองปี เท่ากับผมเล่นสองปี เท่ากับเกมเนี่ยสี่ปีละ เห็นไหมครับว่าสองปี โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดต่อ มันจะมี quest ต่างๆสำหรับคนที่ต้องการแบตต้องการแบตเตอรี่ฟรี ก็คือต้องมาพยายามทำ quest quest พวกเนี้ยก็จะมีมั่งไม่มีมั่ง เนี่ยก็คือต้องมาเนี่ยเข้าหัวข้อเนี้ยตอบแบบสอบถามเนี่ย มันจะมีให้ขึ้นตลอด บางทีเข้าไปก็ไม่ได้ตอบ มันก็มีบ้างไม่มีบ้าง อันนี้ผมทำไปคูณสามก็คือสามอันสามวัน ผมพยายามทำให้ผ่านแค่วันละอันพอเพื่อเอาแบตเตอรี่ไม่อยากเสียเวลาเยอะ บางทีมันก็หลอกตอบแบบสอบถามทำจนเสร็จแล้วมันก็ไม่ให้ก็มีนะครับ ซึ่งบางทีเราก็รู้สึกเหมือนโดนเกมหลอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครที่จะลงทุนไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าเกมเกมมาถึงจุดที่มันจ่ายผลตอบแทนน้อยและยากมาก แต่ว่าถ้าใครอยากอยากเล่นเอาสนุกขำๆแบบผมเนี่ยก็ก็เล่นเนี่ยเล่นเกมพวกเนี้ยไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆเนี่ยเนี่ยเกมที่มันมีให้ให้เราเล่นเนี่ยเล่นทำ quest ไปเรื่อยเอาสนุกนะครับ แต่ว่ามันได้เหรียญบิตคอยจริง เนี่ยมันก็จะโอนมาให้ เราก็มาจะดูว่าถ้าได้จริงไม่จริงเราก็มาดูสถิติก็ได้นะ อันนี้ก็คือเหรียญที่บางทีมันแจกแล้วหรือเราแลกเหรียญแลกเหรียญก็หมายถึงว่าเอาเหรียญพวกเนี้ยมาเปลี่ยนเป็นเหรียญบิตคอยเอ้ยมาเหรียญเหรียญเกมอ่ะมันก็จะหนึ่งต่อหนึ่งแล้วแต่เงื่อนไขกำหนด <coughs> ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าผมได้เงินจริงหรือเปล่ามาดูตรงนี้เลย อันนี้ผมจะถอนทีละสามสิบด็อก ตอนแรกก็สามเก้า สามสิบ สามสิบเท่ากับผมเล่นมาสองปีอ่ะผมได้ด็อกแค่เนี้ย แต่ว่าผมขุดหลายเหรียญนะ ผมไม่ได้ขุดเหรียญเดียวนะ นี่ถ้าอย่างเงี้ยบิตคอยผมก็ใช้เปอร์เซ็นต์น้อย ก็นานๆสักปีหนึ่งถอนถอนได้ที Ethereum ก็เหมือนกัน Ethereum อันนี้คือผมได้บล็อกรางวัล บล็อกรางวัลหมายถึงว่าในเกมอ่ะบางทีมันมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่มันก็จะ มันก็โอนมาให้เราเลยประมาณพันพันกว่าบาท สมัยก่อน Ethereum แพง ผมก็ถอนมาเป็นเงินใช้ได้เลย Ethereum ส่วนใหญ่ถอนขั้นต่ำก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็คือประมาณพันบาทอะแต่ล่าสุดไม่รู้ว่าถึงพันหรือเปล่า แต่เมื่อก่อนอะ ศูนย์จุดศูนย์แปด คือ พันบาทขึ้นไป เพราะค่า Ethereum แล้วจริงๆเราจะได้ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด เราจะได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็คือยังหลักพันอยู่ เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันแพง นี่ให้ดูว่าเวลาผมถอนไงนี่ ผมก็ ถอนตั้งแต่เริ่มเล่นตั้งแต่ปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ช่วงปีแรกๆอ่ะ จะเล่นสายฟรีจะเล่นไม่ได้เงินหรอก ผมบอกเลย ใครที่ลงทุนตอนนี้นะ ต้อง พูดง่ายๆว่าถ้าจะเล่นสายฟรีอ่ะ ต้องมีความพยายามหรือชื่นชอบในเกม และพยายามเล่นหลายๆเกมนะ แล้วเราถึงจะได้ ถ้าเกิดเราเล่นแค่เกมสองเกมไม่คุ้มหรอก อืม ผมระหว่างว่างงานเงี้ย สมมติว่าตอนกลางคืนไม่มีงานทำ หรือไม่มีจ็อบทำพิเศษ ผมก็จะมาเล่นเกมพวกเนี้ย เพื่อเอาเงิน คือ ในเกมเนี้ย คือผมถอนไป เอามาใช้ส่วนตัวประมาณ ห้าหกพันบาทแล้วนะ ในระยะเวลาสองปีเนี่ย แต่เหรียญมันก็มีให้ขุดเยอะ จนเหรียญพวกเนี้ยผมก็เลิกขุดไปละ เนี่ยเห็นไหม ขุดแต่ว่าไม่มีรายการถอน ถ้า new new หรือ hot hot เนี่ย ก็คือมันจะมีเหรียญเข้ามาใหม่ ให้เราเติมหรือเราให้เราเติมอย่างเดียว สามารถรับเหรียญประเภทอื่นได้ด้วย สมมติใครที่ถือเหรียญแล้วติดดอยยาวๆก็เอามาแลกได้ อันนี้ก็พวก quest กิจกรรมก็จะมาบอก อ่ะ หน้าจอก็ประมาณนี้นะ เผื่อใครแบบเอองงๆอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็น quest รายสัปดาห์ มันก็จะแจกเหรียญ ถ้าทำถึงก็ได้นะ ถ้าทำไม่ถึงก็อด quest มันก็จะประมาณเนี้ย เกมมันก็จะวนเวียน แต่ตอนนี้มันเอาเกมนี้ออกไปละ rollercoin ซีซั่นเก้านี่มันจะ up season ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันกี่วันละ ตอนนี้มันหกสิบสามวัน มันเปิดตัวที่เจ็ดสิบห้าวัน เจ็ดสิบห้าวันนะครับ ตัวนี้ ตัวซีซั่นนี้ เนี่ย พอเราทำ quest ปุ๊บ แล้วก็กด กดรับเลย กดรับปุ๊บ แล้ว อี เอ็กซ์ พี มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ ถ้า อี เอ็กซ์ พี เด้งตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มากดที่หน้าบ้าน แล้วก็มาดูในเครื่องขุดตรงนี้ อันนี้คือชั้นผมเต็มนะ ผมพยายามเปิดชั้นสามอยู่ ชั้นสามมันใช้ประมาณ สามสิบห้า rollercoin ซึ่งกำลังเก็บ ขุดเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ขายเครื่อง แล้วก็ที่สำคัญคือผมพยายามเก็บ เครื่องพวกนี้ไม่ให้มันซ้ำกัน เห็นไหมครับว่าผมเก็บใส่อันนี้ไว้ ซึ่งจริงๆผมมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมไปลงตลาดขาย ขายไว้ก่อน รู้ป่ะ การที่เราเก็บเครื่องไม่ซ้ำกัน เราจะได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วมีผลยังไง ก็คือนี่ อันนี้คือเกม เกมที่ผมเล่นสะสมไว้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า พี เอช ถ้าเกิดเราเล่นทุกวันอ่ะ มันก็จะ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณนี้แหละ ถ้าเราเลิกเล่นเลยก็จะเป็นศูนย์ ถามว่าไม่เล่นได้ไหม ได้ ก็แล้วแต่เรา แต่เราก็ต้องจ่ายค่าเช่าห้อง ถ้าเกิดใครมาเล่นช่วงนี้คือต้องเสียค่าเช่าห้อง ของเกมเนี่ยค่อนข้างแพงแทบจะไม่มีพลังงานในการขุดหาเงินเลย อันนี้เครื่องขุดผมได้ เจ็ดจุดสี่แปด ถามว่าเปอร์เซ็นต์มันบวกตรงไหนนี่ไงโบนัส power สี่ พี เอช เลยนะครับผม ถ้าเรายิ่งได้เปอร์เซ็นต์เยอะ เรายิ่งได้บวกเยอะ ถ้าบวกจริงๆ ผมมีแค่ประมาณ แปด จุดเก้า พี เอช เกือบ เก้าสิบเก้า แต่แต่ถ้าเราได้ตอนนี้ผมได้ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไง มันก็เลยบวก สี่ เกือบ ห้า เลย ทั้งทั้งที่มันแค่ แปด กว่า พี เอช ถ้าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ แปด ตีกลมๆว่าถ้าเรามีกำลังขุด แปดเนี่ยเราก็จะได้ สี่ เป็นโบนัสฟรี มันก็ทำให้เราขุดได้เยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ผลการสรุปอย่างที่บอกอะว่าแต่ละเดือนแต่ละวันเท่าไหร่ ผมจะเน้นเหรียญหลายเหรียญเป็นหลัก ตอนนี้ผมก็จะมาขุดเหรียญ rollercoin เหรียญเกมเนี่ยเอาไปซื้อของ เพราะว่ามันสำคัญมาก ตอบแบบสอบถามเมื่อกี้มันก็จะมีบอกเนี่ยเห็นไหมว่าศูนย์ศูนย์เนี่ยคือผมตอบแล้วมันไม่ได้ไง บางทีมันก็ไม่ขึ้น อืมบางทีมันก็ไม่ขึ้นนะ เราก็ต้องมานั่นนี่ แล้วก็เดี๋ยวผมได้ด็อกประมาณอีกสามสิบด็อก ซึ่งตอนนี้ได้ยี่สิบหกละ ก็ใกล้จะก็ได้เวลาใกล้จะถอนถอนอีกแล้ว พอช่วงหลังพอเราเริ่มมี พี เอช เยอะๆ หรือสะสมเครื่องขุดได้เยอะเราก็จะถอนเงินได้บ่อยขึ้น จากเมื่อก่อนผมถอนได้ปีละครั้งสองครั้ง ขุดหลายๆเหรียญ ก็ตอนนี้ก็ขุดได้ถี่ละ แล้วก็แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากเลือกกำลังขุดแบบอันไหน อันนี้ผมให้ดูเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อันนี้ผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Dogecoin สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คืออย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แรกผมขุด บี เอ็น บี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากว่าพอเหรียญมันเริ่มเยอะมากขึ้น เราต้องเฉลี่ยในการขุด แล้วเงินอ่ะมันจะกระจายตามขุดพวกเนี้ย เราก็ผมก็เลยจะเน้นไปทาง Dogecoin Ethereum กับ Bitcoin อ่ะ คือค่าธรรมเนียมมันแพง เดี๋ยวพอผมขุดถอนได้ ผมก็จะเลิกขุด เลิกขุดแล้ว แล้วก็จะเป็นเน้นสายเดียว อาจจะเป็น Bitcoin อย่างเดียว Ethereum อย่างเดียว ขุดสองประมาณสามเหรียญพอ ขุดประมาณสามเหรียญพอนะครับผม จนกว่าจะมีรายได้สามารถถอนได้ทุกเดือน หรือขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อเดือน หรือบางทีอาจจะได้โบนัสเพิ่มขึ้นก็อาจจะถอนได้สักประมาณพันหนึ่งต่อเดือน มันดูเหมือนน้อยนะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นแค่ ถ้าเกิดเราเล่นเกมแล้วมันมีรายได้อะเออ มันก็คือดีนะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้เกมเดียวนะ ผมเล่นหลายเกมนะ เผื่อใครแบบสงสัยว่า เอ้ย คุณเล่นเกมเดียวแล้วจะคุ้มไหม คือผมทำงานฟรีแลนซ์ แล้วกลางคืนผมก็มาเล่นเกมเก็บอะไรพวกเนี้ยเรื่อยๆไปเปื่อยๆเอาสนุกสนานขำๆ แล้วถ้าเกิดใครที่สายลงทุนก็ระวัง การลงทุนมีความเสี่ยงนะ อันนี้ไม่ได้ชวนการลงทุนนะ แค่มาทำ stream อธิบายเฉยๆ โปรดเข้าใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะไปลงทุนแล้วเจ๊งแล้วก็มาฟ้องร้องอย่างนี้ ผมว่าพวกนี้แม่งโง่มากเลย ฟังแต่คนอื่นเล่าแต่ไม่ใช้สมองคิด โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีซั่นเก้า ใครที่อยากจะเล่นเข้าตอนนี้ก็ฟังกันดูดีๆนะครับผมแล้วก็ตัดสินใจเอาแล้วกัน อย่าให้ใครคนอื่นมาแบบเหมือนกับว่า มาฟังเขาว่าดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ ผมเห็นในกลุ่มอ่ะ บางคนอ่ะ บอกว่า เนี่ยเล่นเกมเนี้ยได้วันละพัน ได้วันละพัน ผมถามว่าคุณลงทุนไหม ต้องลงทุนอ่ะ ถ้าลงทุนซื้อเครื่องพวกนี้อย่างน้อยหมดเป็นแสน หมดเป็นแสนได้แค่หลักร้อยเอง ได้ได้ไม่เยอะหรอก ไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับการลงทุนนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีเปิดห้องสองห้อง ผมกำลังจะเปิดห้องที่สามอยู่นะครับ น่าจะต้องใช้เวลาอยู่ นี่ อันนี้ขุดได้แกเนี่ย ตอนนี้ได้ยี่สิบสองแล้ว ขาดอีกประมาณสิบสาม สิบสามดอล สิบสาม rollercoin ก็จะได้เปิดห้องใหม่เป็นชั้นที่สามได้แล้ว ทีนี้ก็เราจะมีห้องเก็บเครื่องขุดเยอะมากขึ้น แล้วเราก็จะสามารถขุดได้เยอะมากขึ้นด้วย อ่ะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปละ